สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลา ข่าวประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เมื่อเวลา สิบสอง นาฬิกา โรงเรียนอนุบาลดวงใจ ร่วมบันทึกเทปถวายพระพร สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ ช่อง สิบเอ็ด เอ็น บี ที กรุงเทพมหานคร นำโดยดรจรวยพรแดงโชติ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดวงใจ นางสิริพิมพ์สิริสันติสกุล ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อพระองค์ท่าน และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงมีต่อพระสกนิกรชาวไทย และทางโรงเรียนอนุบาลดวงใจพร้อมด้วยคณะท่านผู้บริหาร ท่านผู้ปกครอง ตัวแทนคณะครู นำตัวแทนนักเรียนระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ สาม เข้าร่วมการบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี พันปีหลวง วันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพลง สิบสอง สิงหา มหาราชินี ทีมข่าวสำนักข่าวอิสระออนไลน์ รายการ